สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิศวะนามสกุล sroiwong ครับ เลขประจำตัวนักศึกษา ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งสองศูนย์สามหนึ่ง เรียนอยู่สาขา เอ็ม เอ อี ครับ วิชาที่จะสาธิตนี้อยู่ในหมวดวิชา Computer Aided Engineering Drawing ครับผม โปรแกรม solidwork จะสาธิตวิธีการทำกระปุกออมสินครับผม ก็เข้าโปรแกรม solidwork นะครับ ก็ขึ้นมาหน้านี้ก็ให้เราคลิกแผ่นกระดาษครับคำว่า new ข้างบนซ้ายมือเลือก part แล้วก็โอเคครับ ก็จะได้หน้านี้เสร็จให้เรากดคำว่า sketch นะครับ แล้วก็กด sketch อีกทีข้างบนซ้ายมือ มีสามหน้าครับผม front plane top plane right plane ผมเลือกเอาว่า top plane แล้วกันครับ ก็ให้คลิกคำว่า line ครับ แล้วก็ลากเส้น ครับผม ก็พยายามให้อยู่แนวแนวราบ เวลาแก้จะได้แก้ง่ายๆ ครับผม ครับ ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมนะครับ กดโอเคตรงเครื่องหมายเช็คถูก
แล้วก็ไปตรง menu bar
ครับ แล้วก็เราไปตรง menu bar นะครับ ผม
ทู
Tool ครับ ก็จะมีแถบลงมา ก็ให้เลือกตรง Sketch Tool นะครับผม แล้วจะแล้วก็ไปที่ Fillet นะครับ ครับผม
เลือก
เลือกมุมบนซ้ายมือนะครับผม
ใช้สิบมิลลิเมตร
ผมจะใช้เป็น สิบมิลลิเมตรนะครับผม อ๋อ จะเป็นการลบคมครับ หรือว่าจะเรียกว่าตัดมุมก็ประมาณนั้น
ครึ่งทางอีกนานไหม
กด เช็คถูกนะครับผม ก็จะได้รูปนั่งหน้าตาประมาณนี้
โอเคจบแล้ว
ครับผม
กำหนด
จากนั้นเราจะกำหนดนะครับ ความสัมพันธ์นะครับผม เส้นซ้ายมือกับเส้นขวามือล่างแล้วก็บน ให้มันเท่ากัน กดที่ equal เครื่องหมายเท่ากับด้านซ้ายนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ จากนั้นจะให้ชิ้นงานอยู่ตรงกลางหน้าจอก็กด zoom to fit นะครับ จะได้เขียนง่ายๆ ก็
อืม
จากนั้นเราทำการกำหนดขนาดนะครับ ไปที่ Smart Dimension
ทำให้มีขนาดเท่ากัน
แล้วก็
เราทำให้มีขนาดเท่ากัน
เราจะทำให้มุมต่างๆมีขนาดเท่ากันนะครับ ก็มุมนี้ถึงมุมนี้จะให้เป็นห่างกันร้อยหนึ่งนะครับ ก็กดออกมา กดเครื่องหมายถูกครับผม พอเสร็จแล้วต้องกดเครื่องหมายถูกทุกครั้งนะครับ จากนั้นไปที่ ฟีเจอร์นะครับ เลือกคำว่า Extrude นะครับ ข้างบน กดคลิกซ้ายไป จะได้เป็นอย่างนี้ เราจะทำความหนาครับ หรือว่าเรียกว่าความสูงก็ได้ กำหนดให้สักหกสิบแล้วกัน หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ อ่า มันก็จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้ จากนั้นเราจะทำให้มันเฉียงๆขึ้นไปหน่อย กดที่ Draft on off นะครับ เอาสักสิบองศา กด Enter ไป รูปร่างหน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วกดถูกต้อง เพื่อเป็นการยืนยัน
เอาไว้ทำ
ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ
ตัดที่ใส่ไป
ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำเป็นช่องหยอดเงินนะครับผมเข้าไป ก็ให้ดูว่าเป็นอย่างนี้ก่อน ครับผม เรามาที่ระนาบแกน Y นะครับ ก็คือมองจากด้านบนชิ้นงานลงมา กดที่คำว่า extrude นะครับ extrude cut ครับผม ขออภัยครับ เราก็จะทำเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับผม ครับ
คือเข้าแบบ
นี่ครับ คือช่องหยอดเงินนะครับผม กดคำที่ว่า boot boot tooth ก่อนนะครับผม แล้วก็มาล่างแบบกดเครื่องหมายยืนยัน เครื่องหมายถูก ครับผม ต่อไปเรากดที่ฟีเจอร์นะครับ extrude cut นะครับ ก็ครับผม คลิกที่ตรงกลางนะครับผม
ผมบอกเขาว่าอันนี้เราตัด
ก็อันนี้ตัดผิดนะครับ มันทะลุหากัน
อืม
เราจะให้ไม่ทะลุ ก็ ไปที่ extrude cut เดี๋ยวขอแก้แป๊บนึงนะครับ ครับผมไปที่ extrude cut แล้วเราก็ กำหนด ว่ามันจะลึกเท่าไหร่เราก็ลากลงมา ครับผม จะได้ไม่ให้มันทะลุครับผม แล้ว กดความเอียงของมันด้วย สัก ยี่สิบองศา ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยก็กดโอเคครับผม ก็ลองมาตรวจสอบดูอ่าไม่ทะลุแล้ว ก็ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ครับผม กระปุกออมสิน แบบโมเดล ก็ทำการ ตรวจสอบนะครับ ว่า ขนาดชิ้นงานเป็นยังไง ครับผม ก็เรียบร้อยครับกดเซฟได้เลย ครับผม ครับก็ วิธีการก็ประมาณนี้ครับผม ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ